Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
สวัสดีจ้าอยู่หน้าบ้านแบบเงียบๆเหมือน เดิม
But all will be okay.
วันนี้วัน อาทิตย์ก็เลย
I move on each and every day.
จะไปนั่งรถเล่นชมวิวที่ เมืองโอลิมเปีย
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
เมืองโอลิมเปียอยู่ในรัฐวอชิงตัน เรามาทำความรู้จักกับรัฐวอชิงตันกันคร่าวๆนะ
And for the first
ถ้าดูในแผนที่รัฐนี้อยู่ทางมุมซ้ายบนของประเทศอเมริกา อยู่ฝั่งตะวันตก
been through a lot of pain. Some things are not the
เวลาของรัฐวอชิงตันจะใช้เวลาเดียวกับ ซี เอ Zone จะไม่ตรงกับเวลาของทางฝั่งนิวยอร์ก ทางฝั่งวอชิงตันดีซี อยู่ทางฝั่งนี้อากาศไม่ค่อยหนาวมาก และก็ไม่ร้อนมากด้วย อากาศร้อนจะมีระยะเวลาค่อนข้างสั้น ร้อนมากๆแค่ประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน นอกนั้นจะค่อนข้างเย็นสบาย
มาเดินเล่นที่เดิมจ้ะ
วันนี้ฉันมาเดินเล่นที่เมืองโอลิมเปีย เป็น Capital City ของรัฐวอชิงตัน เวลาฉันบอกว่าฉันอยู่ที่รัฐวอชิงตัน เพื่อนๆที่ไทยชอบบอกว่า โอ้ ดีจังเลย อยู่เมืองวอชิงตันดีซี ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้อยู่เมืองวอชิงตันดีซี ฉันอยู่รัฐวอชิงตัน ฉันก็เพิ่งรู้ก่อนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่แหละว่า ที่อเมริกานอกจากมีเมืองวอชิงตันดีซีแล้วก็มีรัฐชื่อรัฐวอชิงตันด้วย ถ้าดูในแผนที่รัฐวอชิงตันนี้อยู่เหนือสุดของประเทศอเมริกาติดประเทศแคนาดาจ้ะ จากเมืองที่ฉันอยู่ถ้าขับรถไปแคนาดาใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ถ้าเธอมาอยู่อเมริกามีใบเขียว เธอสามารถไปเที่ยวประเทศแคนาดาได้โดยไม่ต้องขอวีซ่านะ ที่อเมริกาเวลาเสียภาษีจะมีการเสียภาษีให้รัฐบาล แล้วก็เสียภาษีให้รัฐด้วยต่างหาก ที่รัฐนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่รัฐของประเทศอเมริกาที่ไม่ต้องเสียภาษีรัฐ ถ้าเธอมาอยู่อเมริกาถึงแม้เธอไม่ได้ทำงาน เธอก็เสียภาษีร่วมกับคู่สมรสด้วยนะ และเก็บเอกสารเสียภาษีร่วมนี้ไว้ใช้ในขั้นตอน Immigration ในอนาคต หลังจากที่เธอมาอยู่อเมริกา เธอจะต้องถอดถอนใบเขียว สอง ปีเป็น สิบ ปี หรือว่าสมัคร American Citizen เธอจะต้องใช้เอกสารนี้ด้วยจ้ะ
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Wondering the people
Way back a year ago.
come to visit yeah.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of
สิ่งที่ฉันชอบสำหรับการอยู่ที่นี่ก็คืออากาศที่ค่อนข้างพอดี ไม่หนาวเกินไป ระยะเวลาช่วงที่ร้อนก็ร้อนไม่นาน
On each and every day, the past is where it stays. Way back a year ago.
This might be a longer road. Nope, no match.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling.
ถ้าเธอกำลังจะได้มาอยู่แถวนี้ ทำใจว่าเธอจะได้มาอยู่กับชีวิตที่สงบสงบนะ ที่นี่ไม่มีสถานบันเทิงแสงสีเสียง ไม่มีห้างที่เป็นตึกหลาย ๆ ชั้น เธออาจจะไม่เคยเห็นบันไดเลื่อนที่นี่เลย สิ่งที่เธอจะได้คือชีวิตที่สงบสงบไม่วุ่นวาย อยู่บ้านทำกับข้าวกินเอง ถ้ามีใบเขียว เธอสามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่กำลังรอใบเขียวอยู่ ขอให้ได้ใบเขียวไวๆนะ
Way back a year ago.